ก่อนอื่นหากต้องการรับชมวิดีโอที่น่าสนใจมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก ThaiRung Explorer ที่ออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่ที่ต้องการความทนทาน สมรรถนะและความสบายในการใช้งานประจำวัน ครบจบในคันเดียว ตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ภายนอกก็ดูแข็งแกร่งและโดดเด่นทันที สองพันยี่สิบหก Explorer มาพร้อมเส้นสายตัวถังทรงเหลี่ยมสไตล์ออฟโรดอย่างชัดเจน ไฟหน้าเลดที่ฝังไว้ในกระจังหน้าขนาดใหญ่ทำให้ด้านหน้าดูมั่นใจและทรงพลัง ซุ้มล้อขนาดใหญ่ความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้น และกันชนเหล็กที่แข็งแรงล้วนบอกได้ชัดว่ารถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อเส้นทางที่ท้าทาย แต่ยังดูดีเมื่อวิ่งบนถนนในเมือง ด้านสมรรถนะ ThaiRung Explorer มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ถูกออกแบบให้ทั้งแรงและประหยัด ให้แรงบิดที่ดีขึ้นสำหรับเส้นทางออฟโรด พร้อมการเร่งที่นุ่มนวลขึ้นบนถนนทางเรียบ ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อความมั่นคง ลดแรงสั่นสะเทือนในห้องโดยสารแม้จะขับบนทางขรุขระไม่ว่าจะเป็นการไต่เนินชันหรือวิ่งทางไกลบนไฮเวย์ รถก็ยังให้ความรู้สึกมั่นใจและสมดุล ในด้านความประหยัดน้ำมันรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการปรับจูนเครื่องยนต์และใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาลง ทำให้ผู้ขับขี่ได้ทั้งพลังและความประหยัด เหมาะสำหรับทั้งใช้งานประจำวันและการเดินทางไกล Explorer มาพร้อมหลายเกรดให้เลือกเพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้แต่ละคน ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่เน้นความคุ้มค่าและสมรรถนะพื้นฐาน ไปจนถึงรุ่นท็อปที่เพิ่มเทคโนโลยี ระบบความปลอดภัยขั้นสูงและวัสดุตกแต่งระดับพรีเมียมแต่ละเกรดมอบคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ทั้งด้านออฟโรดอินโฟเทนเมนต์และความสบายภายในห้องโดยสาร ด้านราคา สองพันยี่สิบหก ThaiRung Explorer ยังคงตั้งราคาที่แข่งขันได้ในกลุ่ม SUV ขนาดกลางให้คุณได้ทั้งคุณภาพความทนทานและฟีเจอร์ทันสมัยในงบประมาณที่เข้าถึงง่าย ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดเด่นของรุ่นนี้ ภายในห้องโดยสาร Explorer ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน แผงแดชบอร์ดติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ พร้อมซอฟต์แวร์อินโฟเทนเมนต์ที่ทันสมัย รองรับการนำทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เบาะนั่งนุ่มสบายยิ่งขึ้นพร้อมตัวเลือกหนังแท้ในรุ่นสูงขึ้น พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารและสัมภาระได้ดี มีฟีเจอร์เสริมอย่างระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่องเก็บของอเนกประสงค์และการเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกผ่อนคลาย ท้ายที่สุด สองพันยี่สิบหก ThaiRung Explorer มอบความลงตัวระหว่างสมรรถนะที่แข็งแกร่ง ความประหยัดที่ใช้งานได้จริง และความสบายที่เพิ่มขึ้นยังคงเอกลักษณ์ด้านความทนทานของไทยรุงไว้อย่างครบถ้วนพร้อมฟีเจอร์ทันสมัยที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่ หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ลุยได้จริง และยังใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างยอดเยี่ยม Explorer รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก